And nothing in there.
I kind of glanced, but I didn't see anything standing out, right?
Yeah, there's stain and that's it.
Yeah.
มื้อนี้ช่างเขาเจ้าสิมาซ่อมมัน อันนั้นรั่วเด้อจ้ะ ก็บ่แม่นหลังคาดอก แต่ว่ามันเป็นอัน ในห้องเก็บของนะจ้ะ ห้องเก็บของมันรั่วน้ำมันรั่ว เขาเจ้ามาเฮ็ดไว้แล้วล่ะตั้งแต่ข้อยกลับเมืองไทยพู้น บาดมื้อนี้เขาเจ้าสิมาปิดรอยนะ เขาเจ้าถิ้มไว้เนื่องจากว่าเขาเจ้าสิเบิ่งว่ามัน มันนั่น มันยังรั่วอีกบ่ พอมันบ่รั่วแล้ว ก็เลยเอิ้นเขาเจ้ามาเฮ็ด อืม เขาเจ้าก็พวมสิมาเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ อืม อุปกรณ์เขาเจ้า มาคนเดียว นี่อันนี้เขาก็เฮ็ดให้เนาะจ้ะ นี่ มันเป็นด้านข้างของอันน่ะ ของของผนัง แล้วก็ข้างบน ตอนนี้ช่างเขาไปแล้วเนาะจ้ะ พอมันแห้งแล้วเขาเจ้าก็สิกลับมาทาสี อาทิตย์หน้าเขาเจ้าจั่งสิกลับมา อืม นี่ล่ะ อืม นี่รถช่างเนาะจ้ะ รถช่างที่มาสิเฮ็ด อั่น ซ่อมรอยรั่วให้เนาะจ้ะ รอยรั่วให้ พู้นข้างบ้านตัดหญ้า มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ บ่ร้อนแรง เขาเจ้ากำลังตัดหญ้า <laughs> อากาศดีแรง เบิ่งติล่ะ ฟ้าแจ่ม งามขนาด เหมาะกับการออกไปข้างนอกจ้ะ